นี่ ทีเด็ดครับวันนี้
ถ้าขายได้ผมก็จะได้ไม่ต้องไปต่อครับ
กิ๊ก พามาดูนะครับเฮียเปิดบ้านให้ดูเลย
อ๋อ สวัสดีครับ
เอาไปเดินดู
เฮียเปิดบ้านให้ดูเลยขออนุญาตนะครับไป
มีตุกๆด้วยครับ
ของ
เอาไปเถอะหมาไม่มีเลย
ไม่มีหมานะครับของเล่นเยอะ
หมาไม่มี
นี่ครับเดี๋ยวพามาดูหน้าชัดๆนะครับว่าเรามาดูอะไรกันอีกแล้ววันนี้ สมบัติบ้า สมบัติบ้าของเจ้ากิ๊กอีกแล้วนะครับ
ใช่สวัสดีครับ
นี่ครับเป็นไง ซุกอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ กิ๊กกับตั้มก็จะชอนชัยเข้าไป
เราก็ จะใจเข้าไปเพื่อน
มาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับดูของเล่นกัน มีอะไรให้เล่นบ้าง
แบบนี้ผมจะได้
โอ้คันมันเป็นสิบล้อเมื่อกี้คันนี้
สิบล้อครับ
ไอ้สิบล้อเดิม
สวยเลย
สวยเว้ย
เครื่องดีเลยนะลูกพี่นะ
โอ้
โอ้ยเครื่องยังดีอยู่จะเปิดดูก็ไฟมองเห็น
ตามนี้ครับแล้วว่ากันนะครับ
ตัวนี้
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กิ๊กกิ๊กคนเก่าหรือว่า
นี่วันนี้พามาดูนะครับ rare item ที่กำลังจะเข้าใหม่นะครับมากับเจ้ากิ๊ก กิ๊กคู่เสมอของเรานะครับ เราสองคนมันบ้ากันอยู่แล้วเพื่อนใช่ป่ะ
นี่บอกแล้วซื้อยันสิบล้อครับ
ครั้งที่แล้วอันนั้นหกล้อเหรอ
หกล้ออันนี้สิบล้อเลยเพื่อนบอกแล้วซื้ออยู่ทุกรถ
อันนี้สิบล้อ ให้ไปดูแล้วให้ดูบรรยากาศปั๊มแล้วแล้วดูรถที่เราขับกันมา
นี่ดูรถที่เราขับมา
เป็นงานทุกอย่างเขาเรียก match กันหมด match กันหมดมันลงตัวแล้วก็รถมันเลือกเจ้าของอยู่แล้วครับเพื่อน
ใช่
นี่พามาดูโก้หน่อย
อันนี้แจตัวเปิดกระจกเวลาเราปิดกระจกเราจอดแล้วมันมันไอตัวเปิดประตู
ครับ
แต่พวกนี้มันพวก
แกเดิมมันเลย
แจสำรอง นี่แจสองดอก
โอ้อายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามนะนี่คนขับคันนี้ ขับเองขับเองวิ่งเอง
ขับเองวิ่งเอง
ของจริงนี่ ดูรถกะคนอายุก็พอกันเลย สวยมากเลย
อันนี้อ่ะมันก็ยังอยู่แต่ลุงอ่ะ บางครั้งไม่สบายใจลุงเลยอันนี้มาผูกไว้
อ๋อหลังไว้กันเซฟ
อ๋อการการบิน
เพื่อสบาย
ไปมาดู
มันสบายใจมันไม่บินออก
ภายภายในข้างหลังรถกัน
ใช่ครับ
ไอเครื่องตัวนี้มันรหัสอะไรครับโก เครื่องยนต์น่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่นู่นเขา
เล่มก็ได้ครับ
ดูที่เล่มเขา อันนี้พักยาอันนี้มันเลย อันนี้ดอกดอกลำโพงเหลือดอกเดียวมั้งไอ้หนู
นี่ครับเอาไป ให้พี่เขาดู
ตัวใบประกอบการอ่ะ ก็อยู่ในเล่มเขียวไง คืนนี้ถึงจะหาไงถึงได้
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ ครับจะผมวางเงินไว้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อน
มันอยู่ห่วงไก่มันมันมีมาก
อยากขายรถก็ยกหูโทรหาเราสองคนเลยนะครับ เบอร์ผมศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าครับ กิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอ และสหายของผมอีกหนึ่งเบอร์ครับ
ครับผมศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดสามเก้าห้าสองเก้าครับตามคลาสสิกครับก็รถทุกคันกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆโอ้โหต้องมีถึงห้าหกปี
กี่ปีคันนี้กี่ปีกว่ากว่าจะจีบติดอ่ะกี่ปี ห้าหกปีแล้วเพื่อนๆนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
กว่าเจ้าของจะจะยอม
แล้วดูจากสีหน้านะครับลูกสาวมันยังไม่ค่อยอยากจะขายด้วย
<laughs>
เขาเรียกว่าวางหมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นการวางหมาก
ใช่หวังมากไหม
แล้วเดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะขอในบอนไซต้นโพไปด้วย จุดจริงนะเพื่อนๆนะก็
บอกแล้วซื้อทุกคัน
ไม่เป็นไรครับคลิป อี พี หนึ่งก็เป็น อี พี ที่เรามาเจอและตอนที่เราจบกับเขาแล้วครับที่ท่ออยู่หน้านี่นะเพราะอะไรทำไมท่ออยู่หน้า
พออยู่หน้ารถน้ำมันรถน้ำมันต้อง
รถน้ำมัน
พอไอเสียอยู่ข้างหน้าครับ
นี่รถใช้จริงๆนะในในปั๊มน้ำมันโบราณนะครับ
โอ้ปั๊มเปิดตั้งแต่วันสองสามตู้
ตาสามศูนย์นะเพื่อนๆนะคนพื้นที่รู้กันนะครับ
กี่ปีแล้วเพื่อน คันนี้
คันนี้ครับแล้วทุกคนจะรู้ story เลยครับของรถคันนี้เพื่อนๆว่ามันยังเป็นรถที่ยังวิ่งใช้งานได้จริงน่าจะมีอยู่คันเดียวในโซนลาดลีนะครับนี่ครับเพื่อนๆวัตถุไวไฟนะครับไฟไวแน่นอน
ได้จริงครับ วัตถุไวไฟ
ตามนี้ครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวขออนุญาตสแกนเช็ครถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่ร้าน
ซุ้มเลย
ซุ้มเจ้ากิ๊กเขานะครับเพื่อนๆน่าจะเดินทางกลับภายในอีกสองสามวันนี้นะครับเราทำเรื่องเอกสารเสร็จ
ใช่ครับ เรื่องเอกสารก่อน
คันที่เขาบอกทะเบียนโอน
ภาษีเต็ม
ภาษี ภาษีเต็มนะครับแบตเตอรี่ใหม่
แบตเตอรี่ใหม่สองลูก
ยางใหม่ๆนะครับ
ยางใหม่
ก็คือรถใช้งานจริงนะครับ
เซ็ต
ตามนี้เพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับสวัสดีครับผม